อันนี้ดี
อันนี้ดี
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Pruksa Clinic นะคะ
อยู่ที่ Siam Center ชั้น
ฉันสวย
เฮ้ย ชั้น 2 นะครับ Siam Center ชั้น 2 นะฮะ ชั้นสูงสุดเลยของ Siam Center ซึ่งเป็นแบบมีร้านอาหารมีอะไร
ใช่
แต่ทานข้าวเสร็จปั๊บ ก็แวะคลินิกได้เลยนะครับผมวันนี้จะพาเบลมาเสริมสวยโปรแกรมอะไรเบล
ใช่แล้ว วันนี้เริ่มโปรแกรม Ultra Former 3 นะคะ เป็นนวัตกรรมที่แบบดีที่สุด
เออ
ทันสมัยที่สุดณตอนนี้นะคะคือมันจะช่วยลิฟต์กรอบหน้าขึ้นให้กรอบหน้ามันชัดเจนขึ้น
ครับผม
แล้วก็
เออ
ลดพวก fat กระตุ้นคอลลาเจนให้หน้าใสเต่งตึง
โอเค
คือเรามา Pruksa Clinic ไงเราก็ต้องสวยขึ้น
ครับผม เอาอย่างนี้มีคำถามว่าสมมติว่าเราเหมือนแบบอยากแบบซื้อก่อนอะมีวิธีไหม
ง่ายมากเราสามารถซื้อทุกคอร์ส
ทำยังไงครับ
ทุกโปรแกรมที่ Pruksa Clinic นะคะ ได้ที่แอป ONESIAM SuperApp นะคะ
ครับผม ฉะนั้นทุกอย่างทำที่บ้านปุ๊บเดินเข้ามาเข้าได้เลย
เข้าได้เลย คือที่สำคัญนะนอกจากเราซื้อคอร์สในแอปแล้วเนี่ยเรายังได้วิสคอยเพิ่มอีกด้วย
ครับผม โอ้โห คุ้ม
คุ้มมากเอาไปช็อปต่อ
คุ้ม คุ้มคุ้มนะครับ นอกจากหน้าจะสวยแล้วเนี่ย เรายังมีเงินกลับเข้ามาใส่กระเป๋าเราอีกด้วย
แล้วก็ไปช็อปอย่างอื่นต่อ
แล้วก็ไปทำอื่นต่อเลยอันนี้เนี่ยพวกเราถือว่า
ดีมาก ด
อันนี้ดี
ี